สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันข้าวสากหรือว่าวันเอนี้นะคะ วันสำคัญที่เราจะทำบุญไปหาบรรพบุรุษเราเนาะ วันนี้เราก็จะแวะปิดร้านแป๊บหนึ่งค่ะ แวะมาทำบุญทำสังฆทานหลวงพ่อโตนะคะนี่ค่ะ บรรยากาศ เราไม่ได้ถ่ายบรรยากาศทำสังฆทานนะคะ เพราะว่าคนเยอะมากเราก็เกรงใจคนเพื่อนเพื่อนร่วมทำบุญด้วยกันเนาะ เราจะไปยืนถ่ายอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องเกรงใจเขานิดนึงค่ะ นี่เป็นตลาด ตลาดรอบๆนะคะ คุณลุงขาประจำนะคะ นี่ค่ะ คุณลุงขาประจำแถวนี้นะคะ แกจะขายอยู่ประจำใครแวะมาช่วยซื้อแกด้วยนะ แกแนะนำดีมากค่ะ แนะนำเรื่องอ่าทางเข้าทางออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณลุงเป็นดีมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เราจะข้ามด้านนี้ก็ได้นะคะ ด้านนี้นั่นก็ได้ หรือเราจะไปข้ามตรงนั่นค่ะ ตรงทางเรือเนาะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงข้ามเรือก็คนละสองบาทนะเพื่อนๆ เรามาจากบิ๊กซีค่ะ ให้ลูกชายขับรถพามาเนาะ เพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์นี้แฟนเขาไม่ค่อยว่าง เขาทำงาน เราก็ไม่อยากรบกวนเวลาเขา นี่ค่ะบรรยากาศค่ะ ไม่ได้ถ่ายวัดให้ดูนะคะทุกคน
เนี่ยมันก็ไปทางเท้าเนี่ยมันยากอะไรเนี่ย